สวัสดีจ้านักเรียนจำเอาไว้นะคะพวกนี้ฉันจะมีระเบียบวินัย คุณครูคะคือการผิดนะนี่ไม่ต้องบอกพูดเลยนะครูเป็นคุณครูนะครูต้องเขียนถูกอยู่แล้วเฮ้ย <laughs> จะต้องเรียนที่4 ชั่วโมงเลยที่4 ชั่วโมงเหรอไม่เอาอ่ะ เดินไปเปลี่ยนหน้าแป๊บคือ คุณครูคะหนูอยากออกจากบ้านแล้วไม่ได้นักเรียนเฮ้ย เดี๋ยวเธอนะเธอเดี๋ยวครูจะแจ้งตำรวจเลยนะโอเคก็ได้ครูไปบุกเยอะใช่ไหม <laughs> พี่ กดงี่เง่าไปเอ้ยเด็กๆนี่เธอ
พี่แม่
ไม่ยังไม่ซีแล้วเอ้ย
เล่นเกมนี้
พอใจเนาะเฮ้ยคุณครูครูขา คุณครูขา
พี่เลย
กว่าอะไรใช้ดี คุณครูว้า เล่นกับเฉียวขวัญอุ้ยคุณครูเฮ้ย เด็กไม่ดี
เด็กมาเล่นเครื่องสำอางแล้วจะไม่เก็บ นัตตี้เก็บ
เฮ้ยทุกคนเห็นหรือเปล่าอุ้ยตกใจมาก
โมเฮง
น้องนายเงียบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณครูจุกจุกจุกดิตุกดิ ไปเลยเฮ้ยลูกศร ลูกศรไปทางนี้เหรอ ค่อยทนได้อะเฮ้ย อุ้ยเด็กเวรเธอต้องจัดการอุ้ยเฮ้ย เกือบเกือบเกือบโอ้ย อุ้ยโรงเรียนเราอะไรเนี่ยนี่โรงเรียนเราหรือโรงฮานเนี่ย โอ้ยคุณครูค่ะหนูขอโทษค่ะพอดีคุณครูสอนน่าเบื่อเกินนะโอ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค มา มา เฮ้ยปิดเสียงไว้คือพอดีกลัวเสียงฉันจะแกทุกคนอุ้ย นี่เธอไม่มีทางไม่ได้เอ้ยผ่านแล้ว <laughs> พี่ รู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใครฉันเป็นเสียงเอาปีเดี๋ยวเลยไอเด็กเวนอุ้ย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 โอเคโดนจนได้ โอ้โหนอก โอเค เฮ้ย วินี่เดาด้วย ท่ออีกแล้วเหรอฉันเกลียดท่อมาก โอเคเราไปกันเถอะ ไป แปลกจังทำไมอ่ะ คุณครู ใจะเย็นจุกอุ้ยขวาร้ายใช้ดี ว้ายอย่าทางตาตามัน โอ้ น้องไอซีไปไหนอะ โอ้ยตายสิฉันเกลียดสนาม แต่ว่ามันที่โรงเรียนพี่ก็มีสนามบาสนะจุจุ นี่ขนาดอยู่อ่างนะเนี่ยโอ้โห ไม่เอา โฆษณางี่เง่าฉันเกลียดโฆษณาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยจุกไปก่อน จุกจุกพี่อยากให้เฮ้ยเกือบโดนกูโดนคุณครู ครูคะใจเย็นค่ะโหเยืนแดด slow motion มาก อุ้ยคุณครูอย่ามาทำอะไรหนูหนูเป็นเด็กดีเธอไม่ใช่เด็กดีเธอ เกิดอะไรกูเฮ้ยคุณครูเฮ้ยหลวงพ่อ ไอเด็กบ้าฉันลงไปได้ฉันดี แค่นี้ไหมแค่นี้ไหมอินเหรอโอ้โหไม่กล้าลงเลยโอ้โหท่อแม่ง
เชียร์พี่ถึงไม่เชียร์
อ่ะฮะใช่ขอบคุณมาก พี่เซียนอยู่แล้วเซียนเซียน
พี่ป้ามีกับ
พอ
หนูปิ้งเลย
พอเถอะน้องน้องเอ้ยอย่าพูดอะไรอย่างอื่นให้คนอื่นรู้สิ เซียนมากเว้ย ไม่เซียนแล้ว
พี่ตก
เซียนออปปี้ ฉัน อ้าว ฮึบ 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 โอเคไปทางนี้ ไม่มีเสียงมาเหรอเนี่ยพี่ปิดเสียงไว้อะ ไม่อะ โอเค เฮ้ย เอ้ยพวกเธอได้ยินเด็กกันนั้นไหมอ่ะเห็นเด็กไอ้นั่นมันหนีไปอ่ะเฮ้ยคุณครูรู้แล้วอุ้ยต้องมีกล้องวงจรปิดอะไรสักอย่างหนึ่งแน่โอ้โหท่อนี่แม่ง โอ้ยตายสิ ไม่เอาหน้าคุณครู โอเค ไปอะไรนะเก็บถัง เอาให้เราไปเก็บถังเหรอโอเค แปลกจังไม่ค่อยมีอะไรเลย เนื่องจากว่าเป็ด แหวกแหวกฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีฉันเป็นเพื่อนของกูเองฉันมาจากการแท้เฮ้ยเดี๋ยวฉันเป็นเด็กดีนะเว้ย อุ้ยอุ้ยเกือบไปได้ หัวใจจะวายตาย โอ้ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเปล่าเนี่ย ไม่มีมั้ง ทุกคนเห็นอะไรเปล่า มีตรงอะไรก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวแป๊บ มันเหมือนมีช่องว่าให้เราขึ้นบันไดหรือน่าจะตรงนี้นะ เฮ้ยตรงนี้มีรอยด้วย โอเควิเฮ้ย โอ้โห อะไรกันเนี่ยมีตั้งเป็ดพ่อบ้าไอ้เดี๋ยวไม่ใช่สิพ่อครัวด้วย ว้าวนี่มันแบบคำเล่าด้วยฉันเจอมันแล้ว โอ
ใช่
้
เพราะไม่เคยทำให้หนู
พอเธอน้อง คนดับมี่ไม่ใช่น้ำอุ้ย
ที่พูดผิดก็อภัยด้วยค่ะ
โอ้ย ตัวได้
ถ้าเป็นพูดผิดขออภัย
พอแล้วน้องพอแล้ว ดูบ่าวเด็กที่แย่ที่สุดคือการพูดมากไง จ้า มา โอเค เฮ้ย อ้าว ยอดเลย ไม่มีใครเลย โอ้โห เลเซอร์ เฮ้ยเฮ้ฉันกูได้จัดจ้านเป็นเลเซอร์มาแล้วนะ คิดว่าเธอจะผ่านได้ไหม ก็ผ่านได้สิ เฮ้ย เฮ้ยเซียนเห็นไหม เห็นไหมฮ่าฮ่าอ่าฮะใครจะไปโห่จะโดนใน ต้องขึ้นตรงนี้เหรอ โอ้โห คุณครูไม่ต้องลงทุนมากขนาดนั้นนะ อือฮึ checkpoint อาจจะวัดด้วยนี่ เฮ้ย อุ้ยเกือบโดน นี่มันอยากกับโกมาใจนะเมื่อกี้พี่เห็นแล้วว่าขามันจะโดนนะ ปึ๊บ นี่อาจไปได้6 นาทีแล้วแต่ทำไมเร็วจัง หรือว่าพี่เซียน ไม่อยากพูดนะพี่เท่ที่สุดเลย เอ๊ะ อุ้ย ตรงนี้เราห้ามโดนเหรอ ปิดเสียงไว้กลัวเสียงเจ้าตะแกรงอุ้ย ฮ่าฮ่า อุ้ยอ่อนเกิน ที่จริงนะดิได้มันประมาณ72ถึง72อยู่แล้วก็คนเล่นเยอะอยู่นะต้อง1,000เตะด่านทันให้จังใครที่ ตายแล้วเราก็ขอบอกว่าอ่อนที่สุดเลย กระจกอ่ะ เหมือนดูกระจกมันเหมือนไม่แข็งแรงนะ เฮ้ย เออโอ้ย โอ้โหโดนตัวนาย ฉันเราฝนตกด้วยไม่มีเสียงฝนด้วยเหรอ ดูสิ ไม่มีเสียงนี่ คุณครูเนี่ยลงทุนอุ้ย อุ้ยโอ้โหต้องคำนวณให้ดี เกมพาร์ทเนี่ยมันใช้อะไรได้อะเคยเห็นในยูทูบเบอร์เขาใช้กันเนี่ยขอบอกว่าอ่อน อุ้ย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 จะถึงอีกอุ้ยเกือบ อะไรเนี่ย ฮ่าฮ่ามันด้วยเราแต่ว่าพี่เป็นคนดีใช่ป่ะใช่แล้วพี่คนดีสุดเลยอย่างนั้นเราก็ต้องห้ามแบบนี้ไงนี่แหละวิธีของคนดีให้ทุกคนอย่าลืมเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะเราเล่น ถ้าเราใช้ชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะ หาก็ได้คาเฟ่ โอเคเอ๊ะห้องอาหารอย่าบอกนะว่ามันมี เฮ้ยเธอมาออกเรียนเหรอเฮ้ยขอโทษค่ะขอโทษ เฮ้ย เฮ้ย เราห้ามโดนสีชมพูเหรอ เฮ้ยเธอนี้เราพูดไว้เรา สา โอ้ยทำไมต้อง มา เฮ้ยหวัดดีไอโยเพื่อนเรามาพ่อครัวกันด้วยนะไม่งั้นนายอาจจะตายได้โดยเฉพาะสีชมพูมันหนืดมากมันทำให้เราวิ่งช้านะเว้ย จุกแม่งเลยจุกอุ้ยเกือบ เฮ้ยทางนี้ ทางนี้อุ้ย แล้วพ่อครูไปไหนแล้วอะ พ่อครูแบบว่าโดนสีชมพูแล้วมันไม่หนืดเหรออุ้ยตรงนี้มีท่ออยู่พี่เพิ่งเห็นนะ เฮ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้วอะ โอ้สวัสดีเธอฉันกำลังดูเพื่อนอยู่นะเธอไปก่อนเลยโอ้ขอบใจดูหัวทะลุด้วย <laughs> ปึ๊บ อะไรสวิมแปลว่าว่ายน้ำใช่ป่ะปึ๊บ โอ้เล่นบทคนที่หนึ่งก่อน เป็นไง ว่ายน้ำเป็นเขาบอกพี่ไม่อยากโม้นะคือว่าตอนที่ม.1นั้นนะพี่เคยเล่นเคยว่ายน้ำด้วยได้ตั้งเกรด4เลยโคตรเท่เลย
Oh my gosh.
พี่อ่านมาได้9 นาทีแล้วแต่ว่าอันนี้มันอ่อนเกินนะขนาดพี่เล่นในคอมนะคือจริงๆนะพี่เคยเล่นในโทรศัพท์มาก่อนนะแต่ว่าโอ้โหในนี้ แต่ว่าพี่ไม่เคยแบบว่าเล่นในคอมเลย <laughs> แต่ว่าเกิดว่าพี่เทพยังปีนไปได้เหรอ
หนูก็ไม่เคยเลย
ไปทางไหนอะไปทางนี้ ไป โอเคเอาไปไม่ได้เอา ไปยังไงอะทุกคนเอานี่อีกชั้นหนึ่ง ว่าทางนี้ ไปได้ ฮะ อะไรอะ ขึ้นรถบัสเฮ้ยผ่านแล้วเหรออุ้ยปรากฏเดี๋ยว ทำไมมันรู้สึกอุ้ยคุณครู นี่เธออ้าวกลับบ้านไปแกรก แกรกกลับมาพี่ที่โรงเรียนอยู่นี้เลยเด็กแวนว้ายว้าย อุ้ยตกใจนะคุณครูเลย โอ้ ไอโยนายรีบไปเร็วก็เดี๋ยวพวกเธอระวังรถด้วยระวังด้วยนะไม่เป็นไรเราเสียจะตาย เฮ้ย เฮ้ย ใจะเย็นแน่ๆ แรก อุ้ยจูไปก่อนจูไปก่อนเพื่อน จูให้เป็ดมัน โอเคเป็ดมาแล้ว โอ้โหตามมาสามต้องมีสามอีกตัวหนึ่งแน่ก็คือพ่อบ้านใช่ไหมอุ้ย
ครอบครัว
พ่อครัวผู้ผิดโอ้ยเฮ้ยขึ้นทางนี้เหรอเฮ้ย ทำไมไม่ได้เอ้ยเฮ้ยเกือบ ไปแล้วเฮ้ยเยอะดีๆด้วยได้ผ่านไปได้ฉันไปก่อนละฮ่าฮ่าเฮ้ยรถมันทำไมรู้สึกเหมือนเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว รถวิกรัม เฮ้ยเดี๋ยวรถอะไรได้แฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ยเดี๋ยวมันหายไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยเหมือนว่ามีแบบมนมาแล้วเพื่อน โอ้ดูสิเอาเพื่อนเกมค้างเอ้ยช่วยฉันหน่อยสิฉันเกมค้าง โอ้ my god ชิโดเซร่อนลอยเลย เกมบั๊กหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้ขออย่าเด้งออกก็พอนะ
หนูคิดว่ามาเกลียด กูกับเป็ดแล้วก็ครอบครัว
โอ้ my god
โอ้ my god
มัน คนเล่นเยอะนะแต่ว่า ด่านมันน้อยจังเอ้ยเดี๋ยวต้องออกเหรอออกยังไงวะโอ้ยออกได้แล้ว อันนี้จะเป็นยูทูบเบอร์นะโอ้ยอยากให้มีเราอยู่ด้วยจังอ่ะ จะที่ใครวะอ้าว ต้องคนเหรอไม่ใช่มันหายไปแล้วก็ไม่รู้ว่าสมภารเขาเนมล็อกนะเว้ย <laughs> ใช่โอ้ เราชนะแล้วใช่เปล่าโหย
ใช่
แบบนี้น่ากลัวมากมีแค่20ด่านเลย โอ้โหย
ฉลามหนูผ่านแล้ว
โอเค เรามาไหนๆเราก็มาแล้วคลิปมันสั้นเกินอ่ะ เอาอะไรที่สนุกบ้างให้คนดูเล่นนะ โอเคคนดูเรามาเล่นกันเลย ดิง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 
แหวะ จริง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 
เหมือนอย่าลดความไปในเด็กเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แฮร์รี่พอตเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมุนก่อนมันหมุนก่อนโอ้โห
แล้วก็ กระปิ้ว
โอ้โหวินหัวตาย ถ้าเป็นอย่างชีวิตจริงเนี่ยอัดตายแล้วจริงๆนะวินหัวจนตาย
พอหนูไม่มีที่เรียนหนูอ่ะ
โอ้โหเจ็บมากอันไม่รู้สิอาลาเปเลยวู้ เอ้ยเอ้ย โอ้
ตะโกนตะโกน
โอ้ my god เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห พลังงานลึกลับ เออเฮ้ย
นี่ไปดูคนนี้หน่อย
โอเค โอเค โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แล้ว
โอ้โหสุดยอดเลย ไหนลองไปดูที่คุณครูสิ
กูไม่ไปแล้ว กูกระโดดถูด้วย
คิดไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเราใช้ speed แบบนี้ โอ้โห เห็นคุณครูยังอ่ะ
ไม่มีแล้ว
โอ้โห น้องกระโดดสูงมาก โอ้ เดี๋ยวลองไปที่คุณครูไหมอ่ะ สุดยอด มีไฟติดๆดับๆด้วย คือตรงไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ตอนที่เราน้ำ
รอไม่
นะ
ก็ไม่รู้จักกันทุกคนเอ้ย มีเป็ดอยู่ด้วย <laughs> พอที่จะหยับคุณเป็นอาหาร โอ้โห
ความรักคุณเจอโพก็เป็นถึงแล้ว
พอเถอะน้อง เดี๋ยวนี่มีอะไรด้วย โอ้โห แสงไฟ ว้าย หล่น พี่ตก
ว้าว
เออ นั่นพอแค่นี้ก่อนนะทุกคน เออ คือแบบว่าแบตนี้มันสั้นมาก มีแค่20ด่านเองอะทุกคน คือแบบว่ามันมีแค่20ด่านจริงๆนะ พี่แค่แบบว่า ตัวปาร์ตเหรอ นี่จะเอาอะไรเป็นบทที่ดีอะทุกคน แบบนี้มันสั้นจริงๆนะ คือแบบว่าโอเค อยู่ตรงนี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย โอ้ยตายสิ โอเค นี่บอกไปทำปกคลิปเลยนะ โอเคเดี๋ยววันนี้บ๊ายบายจ้า บาย แบบเพิ่มสั้น